สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับครัวบ้านนาอาหารอร่อยค่ะ สำหรับวันนี้ก็จะมาทำวุ้นกะทิมะพร้าวอ่อน หอมหวานมันเค็มอร่อยมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกก็เตรียมน้ำสะอาดมา สองร้อยมิลลิลิตร ใส่ผงวุ้นตราโทรศัพท์ลงไป สาม ช้อนชา จากนั้นก็พักทิ้งไว้ สิบห้า นาที เพื่อให้ผงวุ้นอิ่มน้ำค่ะ สำหรับวุ้นของเราก็แช่ครบเวลา สิบห้า นาทีแล้วนะคะ ต่อไปก็จะนำหม้อมาตั้งเตา จุดแก๊สขึ้นมาใช้ไฟกลางในการต้ม ระหว่างที่เราต้มแล้วก็หมั่นคนหม้อตลอดเวลาเพื่อไม่ให้ผงวุ้นไหม้ก้นหม้อค่ะ สำหรับขั้นตอนนี้ก็จะใช้เวลาต้ม สาม นาทีนะคะ ผงวุ้นละลายหมดแล้ว ถ้าเพื่อนๆไม่แน่ใจก็ตักขึ้นมาดู ถ้าไม่มีเหมือนเม็ดทรายติดขึ้นมาด้วยก็แสดงว่าละลายหมดแล้วค่ะ จากนั้นก็จะเติมเกลือป่นลงไปครึ่งช้อนชา น้ำตาลทราย หนึ่งร้อยสามสิบ กรัม จากนั้นเราก็จะคนให้น้ำตาลละลายดีค่ะ น้ำตาลก็ละลายหมดแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะใส่กะทิลงไป ห้าร้อยมิลลิลิตร ค่ะ จะใช้เป็นกะทิกล่องหรือว่ากะทิสดก็ได้นะคะ แล้วแต่ความสะดวกเลยค่ะ ใส่กะทิลงไปแล้วก็คนให้เข้ากันสักเล็กน้อย จากนั้นเราจะปรับไฟใช้ไฟกลางค่อนอ่อนในการเคี่ยวนะคะ สำหรับขั้นตอนสุดท้ายเราก็จะใส่เนื้อมะพร้าวอ่อนลงไปค่ะ วันนี้ใช้เนื้อมะพร้าวอ่อนอยู่ที่หนึ่งลูกนะคะ ใส่ลงไปหมดแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะทำการเคี่ยวด้วยไฟกลางค่อนไปทางอ่อน เพื่อให้กะทิแล้วก็เนื้อมะพร้าวของเราสุกดีค่ะ ค่ะ สำหรับวุ้นกะทิมะพร้าวอ่อนของเราก็เคี่ยวครบเวลา ห้า นาที กะทิเริ่มมีไอร้อนขึ้นมาแล้วสุกใช้ได้แล้วค่ะ จากนั้นเราก็ปิดแก๊สยกออกได้เลยค่ะ ต่อไปเราก็จะมาตักวุ้นกะทิมะพร้าวอ่อนใส่ในพิมพ์ที่เราเตรียมไว้นะคะ เพื่อนๆจะใช้เป็นพิมพ์แบบไหนก็ได้ แล้วแต่ความสะดวกเลยค่ะ วันนี้ก็จะใช้เป็นพิมพ์ถ้วยอลูมิเนียมค่ะ เวลาใส่ก็ใส่ทั้งน้ำทั้งเนื้อลงไปให้เต็มๆเลยนะคะ ค่ะ พอเราตักวุ้นเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะพักทิ้งไว้ประมาณ สิบ นาที เพื่อให้วุ้นของเราเซตตัว พอวุ้นของเราเริ่มเซตตัว เราก็จะนำวุ้นกะทิมะพร้าวอ่อนไปแช่ตู้เย็นประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงค่ะ สำหรับวุ้นกะทิมะพร้าวอ่อนของเราแช่ตู้เย็นครบเวลาแล้ว เราก็จะนำมาแกะออกจากพิมพ์ หรือใช้ไม้จิ้มฟันแซะไปรอบๆ ใช้มือกดๆเคาะๆนะคะ เราก็จะได้วุ้นออกจากถ้วยแบบง่ายๆสวยๆแบบนี้ค่ะ อีกรอบนะคะ นำไม้จิ้มฟันมาแซะรอบๆแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วก็เคาะนะคะ ใช้มือบีบๆเคาะๆออกมาค่ะ นี่ค่ะ สวยงามหน้าตาน่ากินค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ สำหรับวิธีทำวุ้นกะทิมะพร้าวอ่อน หอมหวานมันเค็มอร่อยมากๆเลยนะคะ ทำง่ายๆแบบนี้เพื่อนๆก็ลองไปทำทานดูค่ะ สำหรับวันนี้ครัวบ้านนาอาหารอร่อยต้องลาไปก่อน เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ